โอเคเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้าย ซ้ายสองรอบ ถึงแล้ว เก่งมากครับ
ตอนนี้เรามาถึงที่ศาลเจ้าแม่กวนอิมทุ่งพิชัย อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม นี่นะครับ ตอนนี้มาถึงกันแล้ว ผมก็จะแอคถ่ายเซลฟี่สักหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้รู้ว่าตอนนี้ผมมาถึงแล้วจริงๆนะ นี่เห็นไหมครับ ศิลปะโดยรวมของที่นี่ก็สวยงามนะครับ อ่า แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้ เจ้าแม่กวนอิมกันนะครับ ศิลปะของเจ้าแม่กวนอิมตอนนี้ที่เห็นกันนะครับ นั่นก็คือเป็นศิลปะจีนโบราณ ซึ่งถือว่างดงามมากๆ แกะมาด้วยไม้ที่มีอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปี แกะด้วยสลักไม้ท่อนเดียวตั้งแต่ช่วงหน้าพระพักตร์ไปจนถึงหน้าตัก ลงรักปักทองนะครับ อ่า เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาไหว้กันนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก่อนที่ผมจะไหว้เนี่ย ศิลปะนี้งดงามนะครับ สวยงามมากๆ วันนี้เป็นวันที่ผมมาในวันที่ผู้คนไม่ได้มาเที่ยวกันนะครับ เป็นวันปกติ นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยว Chainy จะพาไป ไหว้จริงๆแล้วนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ กำลังเดินอยู่ เดินทอดน่องครับ อ่า เห็นนี่ เห็นไหมครับ อ่า ตอนนี้เราจะมาสักการะไหว้พระกันนะครับ ขอพรเพราะเดินทางมาเหนื่อยมาก ตอนนี้นะครับ อ่า ไหว้ ขอพรพระท่านนะครับ ขอให้มีความสุข ขอให้ร่ำ ขอให้รวย ขอให้มีชีวิตที่รุ่งเรืองนะครับ อ่า Chainy ได้ ไหว้พระไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขอพรขอชัยแล้วการเตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วนะครับ นี่ถ่ายรูปสักหน่อยครับ เพื่อเป็นหลักฐานว่าผมมาจริงๆนะครับ ตอนนี้กำลังขับรถกลับกรุงเทพแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อันนี้ค่ำคืนแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ